เรียนท่านคณะกรรมการนิเทศติดตามการเปิดภาคเรียนทุกท่าน ขอต้อนรับการนำเสนอการเตรียมความพร้อมก่อนเปิดภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ภายใต้นโยบาย เรียนดีมีคุณธรรม โรงเรียนบ้านโนนพะไล ตั้งอยู่หมู่ที่ สี่ บ้านโนนพะไล ตำบลหนองขาม อำเภอจักราช จังหวัดนครราชสีมา มีเขตพื้นที่บริการ สี่ หมู่บ้าน คือ บ้านโพหมู่ สาม บ้านโนนพะไลหมู่ สี่ บ้านโนนรังน้อยหมู่ สิบสอง และบ้านลุงม่วงหมู่ สิบสี่ เป็นสถานศึกษาขนาดกลาง เปิดสอนในระดับชั้นอนุบาล สอง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสามสิบ คน เป็นนักเรียนชาย ห้าสิบหก คน นักเรียนหญิง เจ็ดสิบสี่ คน สีประจำโรงเรียนคือ สีแสดเหลือง คำขวัญประจำโรงเรียน ประพฤติดี มีวินัย ใฝ่ศึกษา ปรัชญาของโรงเรียน นัตถิปัญญาสมาอาภา แสงสว่างเสมอด้วยปัญญาไม่มี อัตลักษณ์ของโรงเรียน ออมดีมีภูมิคุ้มกัน เอกลักษณ์ของโรงเรียน โรงเรียนเศรษฐกิจพอเพียง บริหารจัดการโดย นางสุจิตรา จันทรสมบัติ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโนนพะไล มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา จำนวน สิบสอง คน โรงเรียนบ้านโนนพะไล มุ่งพัฒนาผู้เรียนให้ฉลาดรู้ ฉลาดคิด ฉลาดทำ สู่การพัฒนาอย่างยั่งยืน เราปลูกฝังความรักในสถาบันหลักของชาติ และน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษา โดยการบูรณาการหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เข้ากับการเรียนการสอน เพื่อให้ผู้เรียนใช้ชีวิตได้อย่างสมดุล เราได้ปรับกระบวนการจัดการเรียนรู้ให้หลากหลายด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัย โดยส่งเสริมการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning และมีการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาที่ยืดหยุ่น ตอบสนองต่อความถนัดและความสนใจของผู้เรียน นอกจากนี้ยังบูรณาการหลักสูตรท้องถิ่นเข้ากับการจัดการเรียนรู้ โดยเน้นวิชาภูมิศาสตร์ ประวัติศาสตร์ และหน้าที่พลเมือง ในด้านกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน เราได้ส่งเสริมการทำความดีด้วยหัวใจ และการมีจิตอาสาเพื่อส่วนรวม พร้อมสร้างผู้นำด้วยกระบวนการลูกเสือ และกิจกรรมสภานักเรียน เพื่อส่งเสริมการมีส่วนร่วมในวิถีประชาธิปไตยในโรงเรียน โรงเรียนให้ความสำคัญกับการจัดการศึกษาสำหรับเด็กที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษ เราพัฒนาครูให้สามารถจัดการศึกษาเรียนรวมได้อย่างมีประสิทธิภาพ และจัดหาสื่อ บริการ และความช่วยเหลือทางการศึกษาที่จำเป็นอย่างครบถ้วน เรามุ่งเน้นส่งเสริมศักยภาพผู้เรียนรายบุคคล สู่ความเป็นเลิศ ตามความถนัดและความสนใจ หรือพหุปัญญา มีการพัฒนาความเป็นเลิศในทุกๆด้าน เช่น ด้านคณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ ภาษา ดนตรี กีฬา และการพัฒนา Future Skills เพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขัน นอกจากนี้ยังสร้างองค์ความรู้ในการรับมือกับภัย สี่ กลุ่ม และดูแลความปลอดภัยผ่านศูนย์บริหารความสุข สพท เพื่อเพิ่มโอกาสสร้างความเสมอภาคทางการศึกษา เรามุ่งแก้ไขปัญหาเด็กที่อยู่นอกระบบการศึกษา และสนับสนุนให้เด็กด้อยโอกาส และเด็กพิการเข้าถึงการศึกษา และฝึกอาชีพที่หลากหลาย ที่สำคัญคือการจัดให้มีอาหารกลางวันสำหรับนักเรียน เพื่อแก้ปัญหาภาวะทุพโภชนาการ เราให้ความสำคัญกับการพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษาให้มีความรู้ ความสามารถ และทักษะที่ทันสมัย มีการพัฒนาสมรรถนะครูทั้งด้านภาษาอังกฤษ เทคโนโลยี และทักษะ Active Learning เพื่อให้การจัดการเรียนรู้มีประสิทธิภาพสูงสุด ในด้านการวัดและประเมินผล เรามุ่งเน้นพัฒนาการและความก้าวหน้าของผู้เรียนรายบุคคล มีการสร้างความเข้มแข็งระบบแนะแนว และส่งเสริมให้มีการจัดทำแฟ้มสะสมผลงาน เพื่อสะท้อนศักยภาพที่แท้จริงของผู้เรียน สุดท้ายนี้ เราพัฒนาระบบบริหารจัดการให้มีประสิทธิภาพ ถูกต้อง รวดเร็ว โปร่งใส และตรวจสอบได้ โดยเฉพาะการยกระดับคุณธรรมและความโปร่งใส และจัดหาโครงสร้างพื้นฐานด้านเทคโนโลยีดิจิทัลที่มีความปลอดภัย โรงเรียนบ้านโนนพะไล ขอขอบคุณคณะกรรมการทุกท่าน เราพร้อมแล้วที่จะสร้างผู้เรียนให้เป็นพลเมืองที่มีคุณภาพ สอดคล้องกับนโยบาย เรียนดี มีคุณธรรม อย่างยั่งยืน ขอบคุณค่ะ